ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้อง
ที่เบียร์ ก็ได้กันมาตอนตอนตอนต้นไม่หลอกพี่ไหมเบียร์
วันนี้หนึ่งโหลหนึ่งโหลบอ
อ๋อ
ติ๊ก สองปี
เอาเลยเอาเลย เอ็ก
เอฟซีคนเซลมามาเอาเป็นอัลบั้มเลยเป็นบอ
ลงลงมาเลย เด็ดเด็ดกันแล้ว
บอกว่าจะได้
ไอ้ที่เราไอ้ที่ไอ้ที่ว่า เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากันนะ เรียกกัน
ทีมแดนเซอร์พร้อม กีฬาก็จะได้ sound check สักทีนะครับพี่น้อง ออร่าจับมากอีหลาแมนครับเพราะว่าจะอีหลาจับนะครับออร่าเพราะว่าจะออร่าจับอีหลานะครับเพราะว่าผู้ดูแลเว้ยผู้ดูแลกับคนนึงเด้อ
เดี๋ยวเขาเออลองดู
หมอน เกมกันมาแล้วครับ มาชุดชุดชุดใหญ่เลยนะเนี่ยมินิมินิเกือบเต็มวงเลยครับ
พูด
เรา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 ติดหนึ่งมาแรง เอ็ม วี แล้วเราแบบ ชิวๆนะชิวๆนะชิวๆนะแค่นักแสดงนะนักร้อง
ว้าย เอ๊ะนักแสดงนี่ผู้ใดเนาะ
ฟังเสียงแล้วนะครับพี่น้อง
แล้วก็ตะวันช่องสาวน้อย ถ้าไม่เจอความมอง หลายคนคน คน ตา สนุกวันนี้นะ ทั้งหัวใจและคอ ยิ่งโช สง่างาม เขาคุ้มทำมรทาน มรดกที่สารให้เพียงผู้ผู้ทอง มุมโจยมมานี้ คนที่พาเออ คนที่พา ตัวเขา ก่อน
มือนี้ก็ซ้ำ คอนเสิร์ตสาวน้อยนะครับมือนี้ ออกมา มินิแต่ชุดใหญ่นะครับ